814EFM วันนี้ขอนำเสนอ อาชีพเสริมสร้างรายได้มากกว่าอาชีพหลัก สวัสดีครับ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การทำงานหรือการสร้างรายได้ เราสามารถทำได้ผ่านออนไลน์ได้หลายอย่าง ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้าน หรือใช้เวลาเดินทาง เพียงแค่เรามีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน หรือแม้กระทั่งแท็บเล็ต การหาเงินออนไลน์ เป็นหนึ่งในวิธีการสร้างรายได้ ที่ได้รับความนิยมและความสนใจของผู้คนเป็นอย่างมากในยุคนี้ ไม่ต้องลงทุนหรือใช้เงินในการเริ่มต้น ไม่จำกัดสถานที่และเวลาในการทำงาน ไม่ต้องมีประสบการณ์ หรือความสามารถพิเศษ สามารถปรับแต่งและพัฒนารูปแบบการทำงานได้ตามความต้องการ สามารถสร้าง Passive Income แต่การหาเงินออนไลน์นั้นก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด เพราะต้องใช้ความพยายาม ความขยันเป็นอย่างมาก และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องด้วย วันนี้ผมจะมาแชร์ 15 วิธีหาเงินออนไลน์ สร้างรายได้ทำที่ไหนก็ได้ อาชีพที่ 1 เขียนบทความออนไลน์ งานเขียนบทความนี้แม้แต่นักเรียนก็สามารถทำได้ เป็นวิธีหาเงินออนไลน์ที่ง่ายมากๆเลยทีเดียว แต่ก็ต้องใช้ความชำนาญ เขียนบทความออนไลน์ ใครที่มีใจ รักในการเขียน ชอบการอ่าน หรือมีความสนใจในเรื่องเฉพาะแบบเจาะจง เจาะลึก ยกตัวอย่างเช่น บทความเกี่ยวกับการเงิน การดูแลสุขภาพ ความงาม หรือการท่องเที่ยวต่างๆ และแบบฟอร์มในการเขียนบทความนั้นมีอยู่มากมายหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ อาชีพที่ 2 เขียนนิยายออนไลน์ ใครที่ชอบการอ่านนิยาย ก็ลองมาฝึกแต่งนิยายดูบ้างนะครับ อย่าเก็บไว้อ่านเพียงคนเดียว เขียนเรียบเรียง แล้วก็อัปโหลดนิยาย ลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่มีช่องทางอยู่หลากหลาย เพื่อสร้างรายได้กันดีกว่านะครับ ในปัจจุบัน กระแสนิยายออนไลน์ เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ยิ่งถ้าเรื่องไหนได้รับการตอบรับดี นิยายของเราก็มีโอกาสนำไปตีพิมพ์เป็นหนังสือ หรือถูกนำไปสร้างต่อเป็นซีรีส์ได้นะครับ ช่องทางในการเขียนนิยาย หรือในการเผยแพร่ผลงานนั้นก็มีหลายช่องทางด้วยกันยกตัวอย่างเช่นเด็กดี จอยลดา รีดอะไร Fiction Log หรือแม้แต่พันทิป อาชีพที่ 3 เทรดหุ้น เทรดคริปโตสำหรับใครที่มีความรู้เรื่องการเทรดหุ้นหรือเทรดคริปโต ก็สามารถทำเป็นอาชีพได้นะครับ ซึ่งเป็นการหาเงินอย่างไม่รู้จบ อย่างการเทรดรายวันเพื่อหาเงินเป็นรายได้เสริม ซึ่งในส่วนนี้ต้องขอย้ำว่าให้ศึกษาอย่างจริงจังสำหรับการลงทุนนะครับ อาชีพที่ 4 ขายของออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ปังมากๆในปัจจุบัน เนื่องจากวิถีชีวิตของคนเราที่เปลี่ยนไป จากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้หลายคนนั้นหันมาซื้อของออนไลน์มากยิ่งขึ้น เพราะจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับธนบัตรหรือเหรียญที่มีโอกาสติดเชื้อไวรัสโควิด บางคนก็เลือกมาเอาดีในด้านการขายของออนไลน์ด้วยเช่นกัน ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ และการขายของออนไลน์นั้นก็อาจจะต้องใช้เทคนิคในการพูดในการคุยกับผู้ชม หรือลูกค้าของเราขั้นสูงเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับต่างๆ ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้นะครับ หรือจะเป็นสินค้ามือสองลดกระหน่ำ summer sale หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือสร้อยคอทองคำเป็นต้นนะครับ ซึ่งนอกจากเราจะสามารถใช้ช่องทางของตัวเองในการขายได้แล้ว ยังมีแพลตฟอร์มต่างๆ อีกมากมายนะครับ ที่เป็นที่นิยมในปีนี้เลยก็คือ TikTok Shop ครับ แพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งในปัจจุบันนั้นสามารถไลฟ์สดและทำเงินให้กับคนไทยเราเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ หลักล้านแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็น Lazada และ Shopee อาชีพที่ 5 ขายอาหาร Delivery ผู้คนนั้นเริ่มปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตนเองมากยิ่งขึ้น ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ซึ่งแพลตฟอร์ม Food Delivery กำลังทำการแข่งขันกันอย่างสูง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเหล่าพ่อครัวแม่ครัวที่ได้โชว์ฝีมือกันอยู่ที่บ้านนะครับ เปิดร้านอาหารขายของออนไลน์กันซะเลยสำหรับใครที่มีความกังวลในเรื่องรสชาติ และความยุ่งยากในการทำอาหารแล้วก็ขอแนะนำนะครับให้เริ่มทำอะไรที่ ง่ายๆ ผมจะยกตัวอย่างเช่นพวกบราวนี่ ขนมปังทาเนย เค้ก ครัวซอง พัฟเฟิล ขนมปังจุ่มนม วัฟเฟิลเคลือบช็อกโกแลต ก็เป็นอีกไอเดียที่ทำได้ง่ายมากนะครับ แถมยังสร้างรายได้ที่เป็นรายได้หลักเลยนะครับ แพลตฟอร์ม Delivery ก็จะมีอย่างเช่นก็ Line Man Grab Food Food Panda หรือว่า Robinhood นะครับ และมีแพลตฟอร์มต่างๆ ที่จะตามเข้ามา อาชีพที่ 6 ก็คือ หาเงินออนไลน์ด้วยการเป็นยูทูบเบอร์ การเป็นยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์นั้น ใครที่เป็นสาย content creator มีความคิดสร้างสรรค์ ก็ช่วยสรรสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาในแพลตฟอร์มวิดีโอนะครับ ซึ่งสามารถเอาสิ่งที่คุณมีหรือว่าคุณเชี่ยวชาญนั้นถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของวิดีโอ อาชีพที่ 7 สร้างงานศิลปะในโลกของบล็อกเชนทำให้เกิดช่องทางการซื้อขายและการหารายได้ออนไลน์เพิ่มขึ้น อย่างการขายศิลปะในเว็บไซต์ และการรับเงินเป็นคริปโต ศิลปินหรือนักวาดคนไทยที่มีฝีมือนำผลงานไปลงขาย ได้รายได้เป็นหลักหมื่นถึงหลักล้าน และหลายต่อหลายล้านเลยทีเดียว ที่สำคัญรายได้มาจากทั่วโลก อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อและขายได้ โดยความที่ผลงานอยู่บนระบบบล็อกเชนทำให้ไม่สามารถ Copy ทำซ้ำหรือดัดแปลงได้ แต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มขายงาน อาจจะต้องมีการโปรโมตตัวเองในหลาย ๆ ช่องทางหน่อยนะครับ อาชีพที่ 8 งานฟรีแลนซ์ อาชีพฟรีแลนซ์เป็นอีกหนึ่งสายงานของคนยุคใหม่ ที่ต้องการอิสระในการทำงาน เพราะเรานั้นสามารถเลือกงานเลือกสถานที่ในการทำงานได้อย่างอิสระ โดยส่วนมากมักจะเป็นงานในสายธุรกิจออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนคอนเทนต์ เขียนบทความ งานกราฟิกดีไซน์ งานฟรีแลนซ์ที่ทำอยู่ ถ้าฝีมือเราถึงและมีความใจกล้า บางคนก็ออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นฟรีแลนเซอร์อย่างเต็มตัวก็มีนะครับ เผลอๆรายได้เนี่ยบางเดือนเนี่ยอาจจะสูงลิบแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว แต่ข้อเสียของการหาเงินแบบนี้คือ มีความไม่มั่นคงนั่นเองนะครับ และการที่จะรับงานฟรีแลนซ์นั้น ก็จะมีเว็บงานฟรีแลนซ์ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปโปรโมทได้ก็อย่างเช่น Upwork Fastwork Fiverr อาชีพที่ 9 วาดสติกเกอร์ ใครก็ตามนะครับที่มีหัวด้านงานศิลปะ ชอบงานศิลปะชอบวาดรูป คิดมุกตกแต่งหน้าจอต่างๆ ลองเอาความสามารถนี้มาเป็นวิธีหาเงินออนไลน์กับการวาดสติกเกอร์และธีมไลน์เพราะในยุคสมัยนี้ใครๆก็ต้องเล่นไลน์ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นการสร้างรายได้จากไลน์ก็ดูจะเป็นวิธีหาเงินได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อาชีพที่ 10 ติวเตอร์ออนไลน์ ติวเตอร์ออนไลน์นั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีมานาน แถมยังได้รับความนิยมไม่มีตกหล่น กับการนำความรู้เฉพาะด้านของตัวเอง มาส่งต่อให้กับผู้ที่อยากเรียนรู้ หรือใครก็ตามที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา คณิตศาสตร์ การลงทุน การเงิน ซึ่งในปัจจุบันก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์ได้เช่นกันนะครับ บางที่เนี่ยเราอาจจะปลดล็อกตัวเองออกจากงานประจำได้นะครับ อาชีพที่ 11 Affiliate Marketers หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปใน TikTok ที่โฆษณาหรือรีวิวของใช้ให้เราดู แล้วแปะลิงก์ให้เรานั้นตามไปซื้อ นั่นก็คือการหารายได้ออนไลน์รูปแบบหนึ่ง ที่เราเรียกว่า Affiliate Marketers ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องซื้อสินค้ามาสต็อก แค่เราทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ที่น่าสนใจแล้วแปะลิงก์ให้คนตามไปซื้อของ เราก็ได้ส่วนแบ่งโดยการแนะนำสินค้านั้น ซึ่งจะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน Pay per Sale PPS ได้เงินจากค่าคอมมิชชั่น Pay per Lead PPL ได้เงินเมื่อมีคนมาสมัคร หรือลงทะเบียน Pay per Click PPC ได้เงินเมื่อมีคนคลิกเข้าไป อาชีพที่ 12 ขายภาพออนไลน์ ใครที่เป็นสายช่างภาพ ถ่ายรูปสวยๆ คงไม่พลาดนำภาพของตัวเองมาลงขายในเว็บไซต์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะปัจจุบันมีหลายเว็บให้เรา เอาภาพถ่ายมาทำเงินได้จากการขายภาพ ให้ผู้ที่สนใจ สามารถซื้อภาพเราได้ตามราคาที่เราตั้งนั่นเอง อาชีพที่ 13 ขายไฟล์เสียง สำหรับใครที่มีความรู้หรือมีทักษะในด้านดนตรี อาจจะทำ sound effect ดนตรีประกอบวิดีโอ ดนตรีประกอบการนำเสนอตลอดจน intro หลาย ๆ รูปแบบ ลงขายในแพลตฟอร์มต่าง ๆ นะครับ ก็เป็นช่องทางการหารายได้แบบ Passive Income อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ อาชีพที่ 14 รับงานรีวิวสินค้าหรือ Influencer การจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าของตนเองนั้น อาจจะต้องมีรีวิวที่น่าเชื่อถือทำให้เกิดเป็นอาชีพ นอกจากจะได้เงินแล้ว ยังได้รับค่าตอบแทนเป็นสินค้าบัตรกำนัลของกำนัลหรือสิทธิพิเศษอื่นๆอีกด้วย และในอาชีพสุดท้ายนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ อาชีพที่ 15 เปิดไพ่ทาโร่รับดูดวงเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องมีจิตสัมผัส หรือไม่ต้องมีญาณก็สามารถเรียนรู้การอ่านไพ่ด้วยตัวเองได้นะครับและนี่คือ 15 อาชีพเสริมที่มีรายได้สูง ใครที่มีความสนใจอยากจะทำอาชีพเสริมเนี่ย ก็ลองนำไปพิจารณาดูกันนะครับว่าเราถนัดด้านไหนเราชอบด้านไหน ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ และท้ายที่สุดก็ช่วยกันกดติดตามให้กับเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนั้นได้นำผลงานดีๆเนี่ยมาเสนอกับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ 814 EFM สวัสดีครับ